สวัสดีครับ พอดี ที่ผมลงไปเนี่ย มีเพื่อนสมาชิกก็ถามมานะครับว่า ระบบผมเป็นระบบอะไรใช้อะไรยังไงบ้างนะฮะ แล้วเดี๋ยววันนี้ แบตที่เสื่อมมันจะมีเนี่ยฮะแบตที่เสื่อมแต่ว่าผมยังไม่ได้ถอดออก เดี๋ยวผมจะโละแล้วเดี๋ยวผมจะแจกอีกรอบหนึ่งนะฮะแต่ ให้แบตผมมาก่อนนะฮะตอนนี้แบตผมมา4ก้อนซึ่งจริงๆมันต้องใช้8ก้อน นะครับมันมาแค่4ก้อน รอ4ก้อนน่าจะอีกสักวัน2วันนะเพราะพอดีผมสั่งไปคนละเจ้ากัน นะฮะ ก็เลยมาไม่พร้อมกัน ก็เดี๋ยวจะอันนี้จะเป็น120แอมป์นะครับที่สั่งไป พอดีสั่งไปคนละเจ้ากัน ก็เลยมาไม่พร้อมกัน แต่ละเจ้าก็ไม่เหมือนกันด้วย แต่ก็ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวรอแบตมาครบแล้วเดี๋ยวผมจะโละอีกชุดหนึ่ง จริงๆมัน2ชุดแหละแต่ชุดเนี้ยเดี๋ยว ผมขอเช็คดูมันก่อนนะฮะดูค่าความต้านทานมันก่อน ถ้าเกิดมันใช้ไม่ได้มันเป็นแบตที่ผมไม่เอาแล้วดีกว่านะเดี๋ยวผมจะมาแจก เหมือนเดิมนะครับก็ รอสักนิดนึง ตอนนี้อธิบาย ระบบของผมเนี่ย ที่ร้านเนี่ยจะใช้ตู้ฟิต ประมาณสัก ค่อนข้างจะเยอะฮะ นะครับแต่ว่า ผมแบ่งใช้ไฟโซลาร์เซลล์แค่ พันกว่าวัตต์2ตัวรวมกันพันกว่าวัตต์ตัวนี้ประมาณ600วัตต์ตัวนี้700วัตต์ประมาณ 1,300 วัตต์ นะครับแบตแต่ละตัวผมใช้100แอมป์นะฮะ24โวลต์100แอมป์ ตัวนี้120แอมป์ตัวไหนตัวนี้120แอมป์นะครับ ระบบที่ผมเดินเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมาก จริงๆมันก็เป็นระบบทั่วไปแหละของคนทำโซลาร์เซลล์ฮะ ของคนที่จะเรียนรู้เองนะฮะ ก็จะมีอย่างเช่นตัวเนี้ยฮะ อันนี้คือแผงโซลาร์เซลล์ ก็ผมไม่ได้ทำสวยงามนะฮะ ก็เน้นใช้งานอย่างเดียวไม่ได้เน้นสวยงามแต่ เดี๋ยวผมจะจัดใหม่ทั้งหมดเลยเพราะว่า เริ่มรกแล้วพอของยิ่งเยอะยิ่งรกขึ้น นะฮะอย่างตัวเนี้ยฮะตัวนี้จะเป็น24โวลต์ตัวนี้ผมก็ใช้ตู้แช่อยู่3ตู้นะฮะ ผมแบ่งออก เป็น2ชุดนะฮะอันนี้ชุดหนึ่งอันนี้ชุดหนึ่ง ทีเนี้ย ตัวนี้รับจากแผงมานี่จากแผงนะ อันนี้สายไฟจากแผงลงมาเข้าที่อินเวอร์เตอร์อินเวอร์เตอร์จ่ายออก อินเวอร์เตอร์จ่ายออกมาผ่าน Sino timer ตัวนี้จะเป็นตัวเขาเรียกว่า Sino timer จะเป็นตัว ป้องกันไฟกระชากนะฮะไฟกระชากไฟเกินหรือว่าไฟต่ำเนี่ยเราสามารถตั้งค่าได้ ป้องกันหรือถ้า อย่างเราใช้งานเนี่ยแล้วมี ใครเนี่ยมาใช้เครื่องมือที่ เสียบปลั๊กแล้วมันกระชากไปสัก 3,000 4,000 วัตต์เนี่ย ตัวเนี้ยก็จะตัดเพื่อป้องกันตัว อินเวอร์เตอร์เราไม่ให้เสียหายนะครับแล้วก็ผ่านมาที่เบรกเกอร์ นะฮะ เบรกเกอร์ วิ่งมาจนถึง ตัวนี้เรียกว่า ATS นะครับ ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ สลับไฟถ้าสมมติว่า ไฟตู้เสียปุ๊บไอ้ตัวเนี้ย มันก็จะสลับไปเป็น ของ ไฟที่มาจากการไฟฟ้าให้โดยอัตโนมัติ แต่ถ้า ไฟของการไฟฟ้าเสียปุ๊บ มันก็จะสลับมาเป็นเป็นตัวอินเวอร์เตอร์แต่ตอนเนี้ยค่าที่ตั้งไว้ normal ของมันเนี่ย มันใช้ของตัว อินเวอร์เตอร์เป็นอันดับแรกอยู่แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าไฟอินเวอร์เตอร์ไม่พอมันก็จะไปสลับไฟ ของการไฟฟ้ามาจ่ายโหลดแทนอันนี้คือหน้าที่ของมันก็จะมีประมาณนี้ฮะทั้งสองตัวเลยของผม นะครับ อันนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะฮะอันนี้จะเป็นกล่องแบตเตอรี่ ก็เนี่ยฮะกล่องแบตเตอรี่ก็ไล่มาจาก แบตเตอรี่ที่ตู้ผ่านเบรกเกอร์นะฮะผ่านเบรกเกอร์มาตัวหนึ่งผม แนะนำนะฮะถ้าเป็นตู้ที่กระแสเยอะๆเนี่ยใช้ตัวนี้ดีกว่า ตัว MCCB นะฮะ DC MCCB ก็ตัวเนี้ยก็จะวิ่งมาผ่านที่ตู้ตัวนี้ จากแบตเตอรี่เนี้ยสองลูกนี้ก็จะมารวมกันที่ตู้นี้ นะครับแล้วก็มาจ่ายตรงนี้แบตผมเป็นขนานกันนะฮะ สองตัวนี้ขนานกันแล้วก็มาลงที่ตัวนี้ แล้วคือมาจากขนานที่ตัวนี้เลยนะครับก็จะประมาณนี้ แบตที่ใช้เดี๋ยว ถ้าวันไหนผมได้รื้อทำใหม่แล้วเดี๋ยวทำสวยๆเลย แล้วเดี๋ยวผมจะ ให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนเรื่องแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวให้แบตผมมาก่อน พอแบตผมมาปุ๊บเดี๋ยวผมจะ โละแบตน่าจะมี1 2 2ชุดนี้ฮะ เดี๋ยวผมจะแบ่งเป็น4ก้อนต่อ1คนนะฮะแล้วเดี๋ยว ตอนนี้ผมยังไม่ให้ใครจองนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะ มา ประกาศบอกอีกทีหนึ่งก็ฝากติดตามกดติดตามนะฮะ ฝากกดไลค์นะฮะฝากกดแชร์ไว้ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวพอถ้าผมประกาศปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะเด้งไปแจ้งเตือนท่านเองนะฮะนะครับ ก็วันนี้ให้ดูระบบคร่าวๆฮะแล้วเดี๋ยวผมจะเดินสายใหม่ตอนนี้มันรกมากเลย แย่มากเลย ใครผ่านมาก็ไม่กล้าเข้ามาใกล้นะฮะ ก็นะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวพอถึงวันไหนที่แบตมาครบแล้วผม wiring แบตเตอรี่เสร็จนะฮะ ของที่จะโละเดี๋ยวผมจะมาแจกกันนะครับ แต่ บอกไว้นิดนึงนะฮะของที่ผมจะโละมันก็คือของที่ คุณภาพอะไม่ได้ละท่านเอาไปศึกษาได้ เอาไปใช้ งานเล็กๆน้อยๆอะได้นะครับ แต่ถ้ามาใช้งานใหญ่อย่างเงี้ยไม่น่ารอดฮะนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ พาท่านมาชมประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ